สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ เข้ามาชมช่องเกษตรบ้านๆนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับในส่วนของน้ำมันเครื่องนะครับที่ เราจะใช้กับเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะ นะครับ มีอยู่คลิปหนึ่งนะครับที่ผมได้ลงคลิปไปนะครับเกี่ยวกับ เอาน้ำมันเครื่องของรถกระบะนะครับรถยนต์ดีเซล นะครับมาใช้กับเครื่อง ตัดหญ้าสี่จังหวะนะครับก็ มีคอมเมนต์นะครับว่าสอบถามมานะครับใช้ได้หรอใช้ได้ดีไหมนะครับ เครื่องเป็นอะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมา พูดถึงนะครับในส่วนของน้ำมันเครื่องตรงนี้กันนะครับ ด้านหน้าของผมนะครับก็มีน้ำมันเครื่องนะครับ อยู่สามแกลลอนนะครับ ซ้ายมือสุดนะครับจะเป็นน้ำมันเครื่องของมอเตอร์ไซค์ นะครับแล้วก็ตรงกลางนะครับ ขวดสีเทาๆก็จะเป็นน้ำมันเครื่องของมอเตอร์ไซค์เช่นกันนะครับ ขวามือนะครับแกลลอนสีน้ำเงินนะครับเป็นน้ำมันเครื่องของ รถยนต์ดีเซลนะครับ โอเคนะครับซ้ายมือนะครับน้ำมันเครื่อง เรียกว่าขั้นพื้นฐานนะครับน้ำมันเครื่อง เกรดปกตินะครับที่เราสามารถที่จะหาซื้อได้ตามร้านซ่อมรถแถวๆบ้านทั่วๆไปนะครับ มีอยู่หลากหลายยี่ห้อนะครับทีนี้ ก็ผมยกตัวอย่างมาให้เป็นยี่ห้อของ Castrol Power One นะครับซึ่งก็เป็นน้ำมันเครื่องเรียกว่า ขั้นพื้นฐานนะครับที่มีคุณภาพที่เรียกว่า โอเคมากๆนะครับ ซึ่งนะครับ โดยปกตินะครับเราจะ ใช้น้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับในการ เติมนะครับในส่วนของเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะนะครับเราจะใช้น้ำมันเครื่อง ขั้นพื้นฐานกันซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็อันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแปลกนะครับก็ถือว่าเป็นปกตินะครับสามารถใช้ได้เลยนะ ก็ต่อมานะครับน้ำมันเครื่องขวดสีเทาๆนะครับ จะเป็นน้ำมันเครื่อง สูตรสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นสังเคราะห์แท้ๆเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับที่เราจะใช้กับมอเตอร์ไซค์นะครับเป็นน้ำมันเครื่อง เกรดสูงนะครับ ถามว่านำมาใช้กับเครื่องตัดหญ้าได้ไหมนะครับ ถ้าว่าหาได้นะครับ หรือว่าเพื่อนท่านใดที่ใช้เครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะที่แบบมีราคาแพงๆหน่อยนะครับยกตัวอย่างเลยก็น่าจะมีแต่ Honda นะครับ เครื่องตัดหญ้าของ Honda นะครับมันจะเป็น จี เอ็กซ์ สามสิบห้า หรือ จี เอ็กซ์ ห้าสิบ นะครับราคาเครื่องตัดหญ้าเนี่ยมันจะอยู่ที่เกือบหมื่นนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าว่า เพื่อนๆที่อยากที่จะทนุถนอมนะครับในส่วนของเครื่องตัดหญ้านะครับ การที่เลือกใช้น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้นะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับเขาจะมีคุณสมบัตินะครับ ในการหล่อลื่นนะครับในการที่จะช่วยลดคราบเขม่านะครับจะช่วยให้ ล้างนะครับในส่วนของกระบอกสูบลูกแหวนอะไรต่างๆนะครับ น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้นะครับก็จะมีประโยชน์นะครับ มากๆในส่วนนี้นะครับช่วยได้มากเลยนะครับแต่ก็อย่างว่านะครับน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ราคามันก็ นะครับอย่างถูกๆเลยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณสามร้อยห้าสิบนะครับถูกๆเลยนะครับสามร้อยห้าสิบไปจนถึงกระทั่ง เจ็ดแปดร้อยก็มีนะครับ สังเคราะห์แท้นะครับที่มีเรียกว่าติดตลาดในบ้านเรานะครับก็จะมีในส่วนของ เอ็มซอยนะครับ Liquid Moly นะครับโมตุนอ่านะครับ เหล่านี้นะครับก็จะเป็นน้ำมันเครื่องเกรดสังเคราะห์แท้นะครับซึ่งจะมีราคาแพงหน่อยนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆที่อยากที่จะดูแลเครื่องตัดหญ้านะครับอาทิอย่างเช่นก็เครื่องตัดหญ้า Honda นั่นแหละนะครับซื้อมาราคา แพงๆนะครับ ก็ ยาวถ้าว่าอยากได้น้ำมันเครื่องดีๆก็ นะครับแนะนำเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้นะครับสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถามว่า ซ้ายมือนะครับในส่วนของขวดสีทองทองของคัสตอนนะครับหรือ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับที่มีขายอยู่เป็น ตามปั๊มตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับใช้ได้เหมือนกันไม่เสียหายนะครับ ก็ ขึ้นอยู่ว่า เพื่อนๆนั้นจะเลือกใช้นะครับอย่าง ถ้าว่าใช้เครื่องตัดหญ้าจีนนะครับเครื่องตัดหญ้าก๊อปอะไรนะนะครับไม่ใช่ เครื่องตัดหญ้าราคา สาม สี่ ห้าพันเนี่ยนะครับก็ เลือกใช้ในส่วนของน้ำมันเครื่องเกรดธรรมดาเกรดทั่วๆไปก็ถือว่าเพียงพอนะครับ อันนี้ก็มาตั้งให้เป็นตัวเลือกนะครับว่า น้ำมันเครื่องนะครับ มีหลายเกรดนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นแกลลอนสีน้ำเงินนะครับซึ่งเป็นน้ำมันเครื่อง ของรถยนต์นะครับเป็นของกระบะดีเซลนะครับ ที่มีเพื่อนๆนะครับสอบถามมาในคลิปนะครับ ถามว่าใช้ได้ไหมนะครับโดยส่วนตัวของผมนะครับ ใช้ได้นะครับโดยส่วนตัวของผมก็คือใช้ได้นะผมจะใช้ในกรณีที่ นะครับ ผม ถ่าย น้ำมันเครื่องรถยนต์มา ใหม่ๆนะครับมันน้ำมันมันจะเหลือทุกครั้งที่ถ่าย นะครับก็มันจะเหลืออยู่ประมาณ ครึ่งลิตรนะครับ ดังนั้นในการเติม เครื่องตัดหญ้านะครับสี่จังหวะอย่างของผมเนี่ยเป็นเครื่องตัดหญ้า New Wave นะครับ ก็จะเป็น เครื่องตัดหญ้าที่เรียกว่ามีกำลังนะครับที่ เทียบเท่านะครับในส่วนกับของ เครื่องตัดหญ้าของ จี เอ็กซ์ ห้าสิบ นะครับซึ่งจะใช้น้ำมันเครื่อง ในแต่ละครั้งก็คือ หนึ่งร้อยซีซีนะครับซึ่งจะมากกว่าเครื่องตระกูล จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับ ซึ่งในการเปลี่ยนถ่ายนะครับ กับของน้ำมันเครื่องรถยนต์เนี่ยนะครับ มันจะเหลืออยู่ประมาณครึ่งลิตรนะครับในการเปลี่ยนถ่ายมันก็จะได้อยู่ประมาณแค่ ห้าครั้งนะครับของผมเนี่ยเครื่องตัดหญ้าผมจะเปลี่ยนนะครับ บ่อยนิดนึงนะครับผมจะเปลี่ยนค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับบางทีผมตัด หญ้าเนี่ยนะครับประมาณ หกไร่เจ็ดไร่นะครับหรือประมาณสิบไร่เนี่ยผมก็จะเปลี่ยน ถ่ายไปแล้วนะครับครั้งหนึ่ง นะครับผมจะเปลี่ยนค่อนข้างที่จะบ่อย ดังนั้นการเติมน้ำมันเครื่องของรถยนต์นะครับ ถามว่าเปลี่ยนได้ไหมนะครับส่วนตัวของผมก็คือใช้งานได้ปกตินะครับแต่จะมี ความแตกต่างนะครับกับของน้ำมันเครื่องของมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับก็คือในส่วนของความหนืดนะครับน้ำมันของรถยนต์เนี่ย มันจะมีความหนืดมากกว่าน้ำมันมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่า มันจะเป็นเบอร์เดียวกันนะครับก็คือเบอร์ สี่สิบนะครับแต่ความหนืดนะครับของน้ำมันของรถยนต์เนี่ยมันก็จะหนืดกว่านะครับดังนั้นมันก็จะทำให้เครื่องนั้นนะครับพละกำลังมันค่อนข้างที่จะ ไม่จัดจ้านเหมือนกับที่ว่าเราเติมน้ำมันของ มอเตอร์ไซค์นะครับแต่ถามว่าใช้งานแก้ขัดได้ไหมใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับไม่ไม่พังนะครับผมใช้มายังไม่พังเลยนะครับบางทีนะครับผมก็เอาน้ำมันเครื่องรถยนต์เนี่ยนะครับของดีเซลนะครับเอาไปเติมน้ำมันเอาไปเติมในน้ำมันเครื่องของมอเตอร์ไซค์ด้วยซ้ำนะครับมันกลับใช้งานได้ปกติเพียงแต่ว่ามันจะ หนืดอืดขึ้นมานิดนึงนะครับเท่านั้นเองนะครับแต่แต่ว่าถ้าว่าบางคนที่เขาไม่กล้าใช้นะครับอันนี้ผมก็ ไม่ได้ เรียกว่าไม่ได้ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าจะไม่พังหรือว่าจะไม่เสียแต่เท่าที่ผมใช้มานะครับมันจะเป็นการเติมมอเตอร์ไซค์นะครับ หรือว่าการเติมเครื่องตัดหญ้าก็คือ ไม่พังนะครับเพียงแต่มีผลข้างเคียงก็คือมันจะอืดขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่าความหนืดของน้ำมันรถยนต์นะครับมันอาจจะหนืดกว่าน้ำมันของมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วนะครับ เท่าที่ผมลองมานะครับผมจะลองแค่น้ำมันเครื่องรถของรถยนต์ดีเซลนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าน้ำมันเครื่องของรถเก๋งนะครับเบนซินเนี่ยเอามาเติมเครื่องตัดหญ้าจะได้ไหมนะครับอันนี้ผม ไม่แน่ใจนะครับแต่ถ้าเป็นน้ำมันเครื่องของรถยนต์หรือรถกระบะเนี่ยนะครับอันนี้ไม่มีปัญหานะครับเท่าที่ผมใช้มานะครับในหลักการของการชั่งนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะมีผลเสียไหมหรือว่ายังไงนะครับแต่เท่าที่ผมใช้มาก็คือไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเลือกได้นะครับก็ถ้าเป็นไปได้นะครับก็ให้หาเป็นของ น้ำมันเครื่องของสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับมันจะเป็นของ เกรดทั่วๆไปนะครับหรือว่าจะเป็นเกรดของ สังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าจะประหยัดงบหน่อยนะครับ ก็เกรดทั่วๆไปนะครับ ก็ให้เลือกหายี่ห้อที่ ดีๆหน่อยนะครับ ก็จะได้ช่วยในส่วนของการยืดอายุการใช้งานเครื่องตัดหญ้าของเราได้ด้วยนะครับ ก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับ น้ำมัน เครื่องทั่วๆไปนะครับ เกรดขั้นพื้นฐานนะครับ ที่มีคุณสมบัติในการช่วยในการหล่อลื่น ช่วยในการ ลดคราบเขม่าอะไรต่างๆนะครับ ก็เพราะว่าเครื่องตัดหญ้าของเรานั้นมันจะใช้รอบค่อนข้างที่จะจัด นะครับ ดังนั้นถ้าว่าเราหาน้ำมันเครื่องเกรดดีๆได้นะครับ ก็สามารถที่จะลดการสึกหรอนะครับ หรือช่วยยืดอายุเครื่องตัดหญ้าของเพื่อนๆไปได้เยอะเลยนะครับ อย่างใครที่ใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ ในส่วนของ Honda นะครับ จี เอ็กซ์ ห้าสิบ หรือว่า จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับ ราคาก็ค่อนข้างที่จะแพงนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ หาน้ำมันเครื่องเกรดสังเคราะห์นะครับ สังเคราะห์แท้ๆสังเคราะห์ร้อยเลยนะครับ หาเกรดถูกๆนะครับ อย่างของ เอ็ม ซอย เนี่ยนะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็เราสามารถที่จะยืดอายุนะครับ ยืดระยะการเปลี่ยนถ่ายไปได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเกรดสังเคราะห์ร้อยนะครับ เราก็ ยืดอายุไปจากเกรดที่เราใช้น้ำมันเครื่องเกรดมาตรฐานทั่วไปได้อีกเท่าหนึ่งนะครับ อย่างของผมเนี่ย ถ้าผมใช้น้ำมันเกรดของธรรมดาเนี่ย สิบ ไร่ผมก็จะทำการเปลี่ยนถ่ายนะครับ แต่ถ้าผมใช้ในส่วนของเกรดสังเคราะห์ร้อยนะครับ ผมก็จะ ยืดลงไปนะครับ ตัดประมาณ ยี่สิบ หรือ สามสิบ ไร่ผมก็เปลี่ยนถ่ายทีหนึ่ง นะครับ ก็อันนี้ก็มาแนะนำนะครับ พูดถึงเกี่ยวกับการเลือกใช้น้ำมันเครื่องนะครับ กับเครื่องตัดหญ้านะครับ ของรถยนต์ใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ แต่อยากให้ใช้เป็นในช่วงของการฉุกเฉินละกันนะครับ บางทีไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วมันเหลือนะครับ ก็ไม่รู้จะพาไปไหนนะครับ ก็เอามาเติมเครื่องตัดหญ้าหรือเติมมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ แต่เอามาเติมเครื่องตัดหญ้านะครับ เพื่อความสบายใจนะครับ เติมมอเตอร์ไซค์บางที อาจจะเกิดความเสียหายในอนาคตนะครับ แต่ถ้ามีรถมอเตอร์ไซค์เก่าๆอย่างเงี้ยอันนั้นไม่มีปัญหานะครับ ก็ อันนี้ก็มาแนะนำกันนะครับ ใช้ได้นะครับทั้งสามแบบนะครับ เกรดมาตรฐานนะครับ น้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์เกรดสังเคราะห์ แล้วก็น้ำมันรถยนต์นะครับ ที่เหลือจากการเปลี่ยนถ่ายนะครับ ก็เอามาแก้ขัดในยามฉุกเฉินได้นะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ มี อะไรที่จะสงสัยหรือจะสอบถามนะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าว่าผมรู้ผมก็จะ ชี้แจงนะครับ อันไหนที่ผมไม่รู้ผมก็จะพยายามหาข้อมูลมาให้นะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ อย่าดราม่ากันนะครับ มันจะใช้ได้หรือใช้ได้ไหมเนี่ย เบื้องต้นนะครับ เท่าที่ผมใช้มา ใช้ได้นะครับ น้ำมันเครื่องรถยนต์นะครับ ของดีเซลนะครับ รถน้ำมันรถน้ำมันเครื่องรถกระบะ นำมาใช้ได้นะครับ ยังไม่มีปัญหามีอยู่แค่อย่างเดียวก็คือ มันจะค่อนข้างที่จะอืด เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับเท่าที่ผมเจอปัญหาณตอนนี้นะครับ แต่การใช้งานอย่างอื่นนะครับ เครื่องมี มีผลต่อเครื่องอะไรอย่างอื่นนั้น เบื้องต้นณตอนนี้ยังไม่มีนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ